การกำหนดสิทธิในที่ดิน มาตรา 50 ในการที่อธิบดีใช้อำนาจจำหน่ายที่ดิน ตามบทแห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้อธิบดีมีอำนาจจำหน่ายโดยการขาย หรือให้เช่าซื้อ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง และให้อธิบดีมีอำนาจเรียกค่าธรรมเนียมได้ไม่เกินร้อยละ 5 ของราคาที่จำหน่ายนั้น ถ้าจำหน่ายไม่ได้ภายใน 2 ปี ให้อธิบดีโดยอนุมัติรัฐมนตรี มีอำนาจจัดการขายที่ดินนั้น ด้วยวิธีผ่อนส่งภายใน 10 ปี อำนาจตามความที่กล่าวในวรรคแรกนั้น เมื่ออธิบดีเห็นเป็นการสมควร จะจัดแบ่งที่ดินออกเป็นแปลงๆเพื่อจำหน่ายได้ อำนาจจำหน่ายที่ดินของอธิบดีมีได้หลายกรณี ดังนี้ 1. ตามมาตรา 85 คือ จำหน่ายที่ดินซึ่งสถาบันทางศาสนา เช่น วัดวาอาราม วัดบาทหลวงโรมันคาทอลิก มูลนิธิเกี่ยวกับคริสตจักร หรือมัสยิดอิสลาม ถือที่ดินเกินกำหนด 2. ตามมาตรา 90 คือ จำหน่ายที่ดินของคนต่างด้าว ซึ่งไม่ใช้ที่ดินตามที่ได้รับอนุญาต หรือใช้ที่ดินเพื่อกิจการอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาตใหม่ 3. ตามมาตรา 91 คือ จำหน่ายที่ดินของคนต่างด้าว ที่ได้รับอนุญาตใหม่ให้ใช้ที่ดินเพื่อกิจการอื่น ซึ่งทำให้จำนวนที่ดินลดลง จึงต้องจำหน่ายส่วนที่เกินนั้น 4. ตามมาตรา 92 คือ จำหน่ายที่ดินของคนต่างด้าว ซึ่งได้รับอนุญาตตามมาตรา 87 วรรค 2 แล้วไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่คณะรัฐมนตรีกำหนด 5. ตามมาตรา 94 คือ จำหน่ายที่ดินของคนต่างด้าวที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือไม่ได้รับอนุญาต 6. ตามมาตรา 95 คือ จำหน่ายที่ดินของคนต่างด้าว ซึ่งเดิมเป็นคนไทย ต่อมาเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนต่างด้าว ต้องจำหน่ายที่ดินส่วนที่เกินสิทธิที่คนต่างด้าวพึงถือได้ 7. ตามมาตรา 96 คือ จำหน่ายที่ดินของผู้ซึ่งถือแทนคนต่างด้าว หรือนิติบุคคลตามมาตรา 97 หรือมาตรา 98 8. ตามมาตรา 99 คือ จำหน่ายที่ดินของนิติบุคคล ซึ่งถือเสมือนกับคนต่างด้าว อำนาจในการจำหน่ายที่ดินของอธิบดีกรมที่ดิน ตามมาตรา 50 ให้กระทำได้โดยการขายหรือให้เช่าซื้อเท่านั้น จะกระทำโดยวิธีอื่น เช่น ขายฝากหรือแลกเปลี่ยนไม่ได้ และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวงฉบับที่ 4 ซึ่งกำหนดวิธีการขายไว้ ให้ทำได้โดยการซื้อขายธรรมดา การประกวดราคา หรือโดยการทอดตลาด และกรณีให้เช่าซื้อให้ปฏิบัติเช่นเดียวกับการขายได้ ทั้งนี้ กฎหมายให้ผู้มีสิทธิในที่ดิน เป็นผู้เลือกเสนอความเห็นต่ออธิบดีกรมที่ดินว่าจะใช้วิธีใด ในการจำหน่ายที่ดิน กฎหมายให้อำนาจอธิบดีกรมที่ดินเรียกค่าธรรมเนียมได้ไม่เกิน5% ของราคาที่จำหน่าย เช่น ที่ดินราคา 1 ล้านบาท ก็มีสิทธิ์เรียกค่าธรรมเนียมในการขายได้ไม่เกิน 50,000 บาท สำหรับการขายคราวนั้น ค่าธรรมเนียมดังกล่าว เป็นค่าธรรมเนียมเฉพาะเกี่ยวกับการดำเนินการจำหน่ายของอธิบดี นำส่งรายได้ของกรมที่ดิน ไม่ใช้ค่าธรรมเนียมตามบัญชีท้ายประมวลกฎหมายที่ดิน อธิบดีต้องดำเนินการให้เสร็จภายใน 2 ปี ถ้าไม่เสร็จต้องขออนุมัติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอจัดการขายที่ดิน ด้วยวิธีผ่อนส่งภายใน 10 ปี กรณีนี้อาจเกิดขึ้นได้ถ้าที่ดินนั้นราคาแพง ขายไม่ได้ แต่มีผู้ขอซื้อโดยวิธีการผ่อนชำระ ในระยะยาวไม่เกิน 10 ปี ก็ให้กระทำได้โดยการขออนุมัติจากรัฐมนตรี หรือหากอธิบดีกรมที่ดินเห็นสมควรจะแบ่งขายที่ดินนั้นออกเป็นแปลงย่อย เพื่อจำหน่ายก็ให้ทำได้ เพื่อให้การขายคล่องตัวและสะดวกรวดเร็ว มาตรา 51 ในกรณีที่อธิบดีจะใช้อำนาจจำหน่ายที่ดินตามประมวลกฎหมายนี้ ให้ผู้มีสิทธิในที่ดินอันจะพึงจำหน่าย ตกลงกับพนักงานเจ้าหน้าที่ว่าที่ดินแปลงใดหรือส่วนของที่ดินตอนใดจะพึงจำหน่าย ถ้าไม่สามารถตกลงกันได้ ให้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการชี้ขาด กรณีข้อเท็จจริงปรากฏว่า ที่ดินที่ต้องจำหน่ายมีหลายแปลง หรือมีแปลงเดียวแต่เนื้อที่เกิน ส่วนที่เกินต้องจำหน่าย เช่นนี้ กฎหมายกำหนดให้ผู้มีสิทธิในที่ดินที่จะต้องจำหน่าย ตกลงกับพนักงานเจ้าหน้าที่เสียก่อน ที่ดินที่มีอยู่จะจำหน่ายแปลงใด หรือถ้ามีแปลงเดียว แต่ต้องจำหน่ายเนื้อที่ในส่วนที่เกิน ก็ให้ตกลงกันว่า จะแบ่งเนื้อที่ดินส่วนไหนหรือตอนใด เมื่อตกลงกันแล้ว อธิบดีกรมที่ดินก็จะดำเนินการจำหน่ายตามที่ตกลงกันต่อไป ถ้าตกลงกันไม่ได้ เจ้าพนักงานที่ดินจะเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติชี้ขาดต่อไป คำชี้ขาดของคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติถือเป็นที่สุด แต่ถ้าเจ้าของที่ดินไม่ยินยอมหรือตกลง ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการศาลยุติธรรมต่อไป มาตรา 52 ในกรณีที่อธิบดีเห็นสมควรจะใช้อำนาจจำหน่ายที่ดิน ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งไปให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 30 วัน เมื่อพ้นกำหนดดังกล่าว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตกลงกับผู้มีสิทธิในที่ดินเกี่ยวกับราคาที่ดิน ถ้าไม่สามารถตกลงราคาที่ดินกันได้ ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการกำหนดราคาอสังหาริมทรัพย์ โดยอนุญาโตตุลาการ ตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ มาใช้บังคับโดยอนุโลม ราคาที่ดินที่จะพึงตกลง หรือจะพึงกำหนดโดยอนุญาโตตุลาการนั้น ให้ถือราคาตลาดตามที่เป็นอยู่ในวันที่พนักงานเจ้าหน้าที่ แจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบว่า อธิบดีจะใช้อำนาจจำหน่าย วิธีการดำเนินการตามมาตรานี้ เมื่ออธิบดีกรมที่ดินพิจารณาเห็นสมควรจำหน่ายที่ดินของบุคคลใด ก็จะสั่งการให้พนักงานเจ้าหน้าที่ทราบ และพนักงานเจ้าหน้าที่จะต้องแจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบล่วงหน้า ไม่น้อยกว่า 30 วัน เมื่อพ้นกำหนด จึงให้เจ้าหน้าที่ตกลงกับผู้มีสิทธิในที่ดิน ว่าจะขายที่ดินในราคาไร่หรือตารางวาละเท่าใด ซึ่งกฎหมายให้เวลาเจ้าของที่ดินเตรียมตัว เพื่อกำหนดราคาที่ดินให้เหมาะสม 30 วัน ซึ่งเป็นการสมควร กรณีตกลงกันได้ อธิบดีกรมที่ดินก็จะได้ดำเนินการจำหน่าย ตามข้อ 4 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 4 คือ ถ้ามีผู้เสนอราคาเท่ากัน หรือสูงกว่าที่ตกลงกันไว้ ก็ให้ขายไป แต่ถ้าเสนอราคาต่ำกว่าที่ตกลงกันไว้ ให้ขายได้ถ้าเจ้าของที่ดินยินยอม กรณีไม่สามารถตกลงกันได้ ต้องดำเนินการโดยอนุญาโตตุลาการ ตามกฎหมายว่าด้วยการเวนคืนอสังหาริมทรัพย์ มาตรา 53 นับแต่วันที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบ ตามความในมาตรา 52 ให้อธิบดีมีอำนาจครอบครองที่ดินนั้นทันที และให้ผู้มีสิทธิในที่ดิน บริวาร ผู้เช่า ผู้อาศัย และบุคคลอื่นใด ที่อยู่ในที่ดินนั้น ออกจากที่ดินภายในกำหนด1 ปี ในกรณีที่มีสัญญาเช่าที่ดินแปลงนั้นอยู่ ก็ให้สัญญาเช่าเป็นอันระงับไป ในวันที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบ ว่าอธิบดีจะใช้อำนาจจำหน่าย เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้เจ้าของที่ดินทราบตามมาตรา 52 แล้ว หมายถึงผู้นั้นได้ทราบการแจ้งแล้วนับแต่วันนั้นเป็นต้นไป อธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจครอบครองที่ดินนั้นทันที และผู้มีสิทธิในที่ดิน หมายถึงเจ้าของที่ดิน บริวาร เช่น บุตร ภริยา ลุง ป้า น้า อา ที่อยู่ร่วมกัน ผู้เช่า ผู้อาศัย ที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดินให้อยู่อาศัยหรือทำกิน ต้องออกจากที่ดินภายใน1 ปี ถ้าที่ดินนั้นมีสัญญาเช่าอยู่ ก็ให้สัญญาเช่านั้นระงับไป ในวันที่พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ผู้มีสิทธิในที่ดินทราบ ซึ่งตามปกติ สัญญาเช่าจะระงับสิ้นไป ตามข้อตกลงระหว่างผู้เช่ากับผู้ให้เช่า แต่ในเรื่องนี้ถือว่าสัญญาเช่าระงับสิ้นไปโดยผลของกฎหมายพิเศษ มาตรา 54 เมื่อมีการจำหน่ายที่ดินของผู้ใด ตามในแห่งประมวลกฎหมายนี้ โดยวิธีเช่าซื้อหรือผ่อนชำระราคา ให้อธิบดีชำระราคาที่ดินให้แก่ผู้มีสิทธิในที่ดินเป็นงวดงวด ให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลาดังต่อไปนี้ อนุ 1 กรณีการจำหน่ายตามมาตรา 39 ให้ผ่อนชำระราคาที่ดินภายใน 5 ปี อนุ 2 กรณีการจำหน่ายตามมาตราอื่น ให้ผ่อนชำระราคาที่ดินภายใน 10 ปี สำหรับการผ่อนชำระราคาที่ดินนั้น ให้คิดดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ของราคาที่ดินที่ค้างชำระจากผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อให้แก่ผู้มีสิทธิในที่ดินเดิม หากมีการจำหน่ายที่ดินของผู้ใด ตามประมวลกฎหมายที่ดินนี้ โดยการเช่าซื้อหรือผ่อนชำระ ให้อธิบดีกรมที่ดินชำระราคาที่ดินให้แก่ผู้มีสิทธิในที่ดินเป็นงวดงวด หากจำหน่ายที่ดินตามมาตรา 39 ให้ผ่อนชำระราคาที่ดินภายใน 5 ปี แต่หากเป็นการจำหน่ายที่ดินตามมาตราอื่น ให้ผ่อนชำระราคาที่ดินภายใน 10 ปี มาตรา 55 ในกรณีการขายหรือให้เช่าซื้อที่ดินตามความในมาตรา 50 ถ้าผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาซื้อขายหรือสัญญาเช่าซื้อ แล้วแต่กรณี ให้อธิบดีมีอำนาจเรียกที่ดินคืน ในการเรียกที่ดินคืน ให้สิทธิในที่ดินตกเป็นของกรมที่ดินในวันที่ผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อได้ทราบ หรือควรจะได้ทราบถึงการเรียกที่ดินคืน การเรียกคืนตามมาตรานี้มีได้ในกรณีที่มีการขายโดยวิธีการผ่อนชำระราคา หรือการให้เช่าซื้อ ไม่ใช่การซื้อขายเสร็จเด็ดขาด ซึ่งตามกฎหมาย กรรมสิทธิ์ในที่ดินยังเป็นของเจ้าของที่ดิน ยังไม่ได้ตกไปเป็นของผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อ จนกว่าจะได้มีการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์กันแล้ว ดังนั้น ในระหว่างที่มีการผ่อนชำระราคายังไม่หมด หรือระยะเวลาการเช่าซื้อยังไม่ครบกำหนด ถ้าผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขในสัญญาซื้อขาย หรือสัญญาเช่าซื้อ อธิบดีกรมที่ดินมีอำนาจเรียกที่ดินคืนได้ โดยให้สิทธิในที่ดินตกเป็นของกรมที่ดิน ในวันที่ผู้ซื้อหรือผู้เช่าซื้อได้ทราบ หรือควรจะได้ทราบถึงการเรียกที่ดินคืน